สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการ SatAnswer ครับชุมชนคนดาวเทียมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมก็คือวันนี้ต่อเนื่องมาเลยนะเพราะว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วคือมีหลายอย่างที่อยากจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนช่างฟัง
ครับ
แน่นอนสืบเนื่องจากทริป 20 ปียังไม่จบนะอาจารย์จริงมีหลายเรื่องที่ทุกคนอาจจะแบบว่าอะไรอ่ะคือฟังแล้วอยากจะให้มาขยายผลต่อ
ใช่
เพราะว่าเราเคยพูดเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มเราบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดจะทำมูลค่าเพิ่มได้เนี่ยก็ต้องรู้จักการตั้งคำถามที่มีคุณภาพ
มูลค่าเพิ่ม ใช่
หลายคนก็บอกว่าเนี่ยแหมคุณภาพไม่คุณภาพคำถามนี่พอเข้าใจ แต่คุณภาพเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ ใช่
วันนี้เราเลยตั้งหัวข้อขึ้นมาครับ อยากจะมาแลกเปลี่ยนกันกับทางพวกเราฟัง
ใช่
คุณภาพที่จับต้องได้
ใช่
มันคืออะไรมันเป็นอย่างไร
ใช่
และมันจะไปใช้กับพวกท่าน
ใช่ ได้อย่าง
ได้อย่างไร
ใช่ นี่แหละครับก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ
ครับ ครับ
และตั้งใจจะนำเสนอ โดยเฉพาะคำถามบอกว่าคุณภาพ
อืม
ที่ดี
ครับ
เหมือนกับพี่แชร์จะพูดอยู่เสมอจะเวลาคุยกับคน
ครับ
หรือทางเพื่อนๆผู้ที่ชมอยู่
ครับ
จะถามอยู่ว่าแล้วความสุข
อืม
บางคนไปหาความสุข
ครับ
ถามว่ามาตรฐานของความสุขของคนเท่ากันไหม
ความสำเร็จความสุข โอ้โฮ มันจับต้องไม่ได้หมดเลย
ไม่เท่ากันนะครับ
โอ้
แล้วบอกว่าความสุขเนี่ยบางคนก็บอกว่าได้นี่แล้วคือความสุข
ครับ
ได้บ้านแล้วคือความสุข แต่พอไปลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยพอได้มาแล้วก็ไม่ใช่ความสุขอีก
อืม ใช่
ก็เป็นความทุกข์อีกเพราะฉะนั้นบางคนก็วิ่งหาความสุขอยู่เรื่อยไป
ครับ อืม
จนไม่มีวันสิ้นสุด เพราะมาตรฐานของความสุขของแต่ละคน บางคนก็บอกว่าได้ขนมปังอันหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ก็มีความสุขแล้วนะ
ครับ
บางคนบอกได้เฟอร์รารี่ยังไม่มีความสุขเลย
อา
อะไรล่ะ อะไรคือมาตรวัด
อา
ชั้นใดเหมือนกันคำว่าคุณภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยมาตรวัดอยู่ตรงไหน ก็คือพี่แชร์เคยพูดเสมอว่าต้องมีตัว
อืม
standard จำได้ไหม
ใช่ครับ
บอกว่าตัวคุณภาพที่จะต้องดีเนี่ยคือต้องมีเส้นหนึ่งเป็นเส้น
เส้น mean
ใช่ไหมครับเส้นที่มันวัดได้ว่า
ครับ เส้นเป็นค่าเฉลี่ย
ถ้าสูงกว่านี้
นั่นคือเกินมาตรฐานแล้ว
ถ้าต่ำกว่านี้
ต่ำกว่ามาตรฐาน
ถูกต้อง ฉะนั้นเหมือนกันเลย แต่ละอันแต่ละชนิดสินค้าแต่ละแบบ จึงมีคุณภาพที่ไม่เหมือนกัน
อา
ในการวัด ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของคุณภาพเพื่อจะให้เรารู้ว่าเราจะใช้อะไรเป็นตัววัดในเรื่องของแต่ละอย่างของคุณภาพ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าตอนนี้คือหลายคนบอกว่าเนี่ยของของเขามีคุณภาพ
ใช่
หรือว่าฉันติดตั้งจานมีคุณภาพ
ใช่
2-3 คนพูดเนี่ยไอ้คุณภาพที่ว่าอาจจะคนละแบบกันเลยก็ได้อืม
ถูกต้องครับและบางครั้งพูดในคนละประเด็นเลยคนละโมเดลบางทีพูดไปพูดมาเนี่ยดีไม่ดีเข้าซอยหลงออกบางทีเหมือนจะเข้าท่าแต่ออกทะเลเรียบร้อยไปแล้ว
<chuckles> แต่ออกทางทะเล <chuckles>
ฉะนั้นวันนี้ก็จะมาพูดก่อนเรื่องเหมือนกันวันนี้เอามาเรื่องของคุณภาพในการติดตั้งก่อน
อืมครับ
ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยบอกว่าให้ช่างหนึ่งคนไป
ครับ
ทีมเดียวกันไปไปติดตั้งลูกค้าแต่ละคนซึ่งทำงานเหมือนกันแต่รู้ไหมว่าคนหนึ่งบอกว่าบริการดี
ครับ อืม ครับ
อีกคนหนึ่งบอกว่า
บริการไม่ดีอืม
ฉะนั้นเนี่ยตรงไหนคือคุณภาพล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเอาถ้าสมมติเอาคนสองคนมาวัดคุณภาพได้ไหม
อืม ครับ
เช่นปัจจุบันมีคนโทรมาถามมากเลยโดยเฉพาะแบงค์
อืม ครับ
ถูกต้องไหมแบงค์เนี่ยจะโทรมาถามว่าเป็นไงครับบริการดีไหมคนนั้นบริการดีไหมเขาจะจ้างบริษัทบริษัทหนึ่ง
ครับ
มาทำการ research
อืม
แล้วก็เอามาฟังแค่คนคนหนึ่งบอกว่าไอ้คุณภาพดีและไม่ดี
อืม ใช่
ถามว่ามันพอไหม
ใช่ท่านพึงพอใจไหมถ้าเกิดพึงพอใจกด5
เคยไหม เค
ไม่พอใจกด1
ยไหม
เคย
เคย
ครับ
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถามว่ามันจึงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคำว่าคุณภาพในที่นี้จึงต้องเกิดจากตัวเรา
อืม
ไม่ใช่เกิดจากบอกว่าคนนั้นคนนี้คนนี้เกิดจากตัวเราก็หมายความว่าสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาให้ได้ก่อนว่า
ครับ
เราต้องการขนาดไหน
เราต้องเข้าใจก่อน
ใช่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจเลยแล้วบอกว่าคนนี้ไม่มีคุณภาพสมมุตินะตอนนี้นะครับมีคนอยู่สองคนที่เราไปหาหรือมีโรงเรียนเอาไม่ต้องมากพี่แชร์ไปโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
ครับ อืม
ครูจะคอมเมนต์ครูคนเดียวกัน
ครับ
ชั้นเดียวกันห้องเดียวกันบอกว่าโรงเรียนนี้ไม่มีคุณภาพ
อืม
หรือครูคนนี้ไม่มีคุณภาพเคยใช่ไหมแต่มีผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งบอกว่าโรงเรียนนี้
โอ้ ครับครับ ดีมากเลย
คุณภาพ
อืม
และครูคนนี้
อืมดีมากเลยคุณภาพดีอืม
อ้าว และอยู่ตรงไหนล่ะตัววัด
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นพอมาพูดถึงคุณภาพแล้วเนี่ยเราจึงต้องมีคำถามมากมายตามมาและมันมีเครื่องวัดมากมายตามมาฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราเข้าใจคำคำนี้ให้ดีก่อน
ครับ
แล้วมาดูก่อนว่าเราควรจะทำยังไงกับคุณภาพของเรา
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของร้านค้าเรื่องของการจัดการเรื่องอะไรเราจะมาบอกได้ไหมว่าร้านค้านี่สะอาด
อืม อืม ครับ
บอกไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราคุณวัดกับอะไร
อืม ครับ
ประเทศบอกประเทศนี้สะอาดคุณวัดกับประเทศอะไร
อืม อืม ครับ
สมมติคุณไปประเทศลาวกับประเทศไทยประเทศไทยสะอาดกว่าอันนี้ยอมรับเลยว่าเราต้องเข้าไป
อืม อืม ครับ
แต่เราไปประเทศเรากับไปประเทศญี่ปุ่น
อา <chuckles>
ใครสะอาดกว่า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นสะอาดแต่นั่นหมายความว่านั่นเห็นเป็นเรื่องคุณภาพที่ชัดเจนว่าเอาประเทศแต่ละประเทศมาฉันใดเหมือนกันร้านค้าของเราเนี่ยเราอยู่ในต่างจังหวัดจังหวัดนี้เราก็ไปดูมาตรฐานของคนจังหวัดนี้เขาสะอาดอยู่แค่ไหน
อืม อืม
เราก็ต้องทำให้มันสะอาดเท่ากับเขาหรือ
มากกว่าเขา
เรื่องการติดตั้ง
ครับ
เรื่องของได้เลยเนี่ยครับนะคือมาตรวัดที่ดีที่สุดเลยเนี่ย
อืม
คืออันเดียวคือเวลา
ครับ
คุณนัดเขา9 โมง
อืมอันนี้คือเรื่องแรก เรื่องแรกเลย
<laughs> คุณไป10 โมง
อืม
คุณรู้อย่างว่าแน่นอนต้องไม่ต้อง complain หรอกว่าคุณไปสายหรือไม่สาย
ครับ
ถ้าคุณบอกว่านัด9 โมง
ก็บอกรถมันติดอาจารย์
<laughs> อันนั้น มันไม่ใช่คุณภาพแล้วนี่คือสิ่งที่คุณทำได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่ามาตรวัดเนี่ยอันเนี้ยมาตรฐานแน่นอนเพราะว่ามันมีระยะเวลามีอะไรต่างๆอยู่ชัดเจน
อืม ครับ อืม
นะครับเช่นระยะทางกี่กิโลเมตรคุณวัดได้เลย
คุณต้องวางแผนก่อนที่คุณจะไป
ถูกต้อง
อ้าว
ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติคุณนัด9 โมงคุณไป8 โมง
ครับ
45อย่างนี้ถือว่า
อืม
คุณภาพ
เกินความคาดหมายอา
นั่นการ นัดหมายแต่ถ้าเกิดว่าคุณนัด9
ครับ
โมงคุณไป9 โมงครึ่ง9 โมง45
อา
9 โมง25 9 โมง
ครับ
15นี่คือเกินมาตรฐานคุณภาพคุณไม่มีเรื่องแรกที่คุณทำได้ก่อน
อืม ครับ อืมครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
อ้าวเรื่องที่สอง
ครับ
เรื่องของการติดตั้งการบริการการเดินสายการทำทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ไปถึงมาตรฐานของเราเนี่ยเราเคยติดตั้งอยู่ได้เท่าไหร่ส่วนใหญ่คนทั่วไป
อืม
ติดตั้งจานสมมุติจานโอเคเนี่ยเราเคยติดตั้งได้ สมมุติชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
มาตรฐานคือเราติดตั้งชั่วโมงหนึ่งแต่เราเนี่ยติดได้ต่ำกว่าชั่วโมง
อืม ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าดีนะสายที่เดินเป็นยังไง
อืม
เร็วเนี่ยนะครับวันก่อนเนี่ยได้คุยกับ ใครนะที่บอกว่าญี่ปุ่น
ครับ
เขาบอกว่าถ้าช้าเนี่ย
อืม
แต่ถ้าถูกต้อง
ครับ
อ๋อด็อกเตอร์ที่เกี่ยวกับ research วันนั้นที่มาคุยกับพี่แชร์
ครับ อ๋ออาจารย์นิวัฒน์
จานิวัฒน์แล้วบอกว่า
ครับ
ถ้าออกไปแล้ว
อืม
ไม่ถูกต้อง
ครับ
ถึงเร็ว
ก็เท่านั้น
แต่ถ้าออกไปแล้วปรากฏว่ามันช้าหน่อยแต่มันถูกต้อง
อืม อืมอันนี้คือคุณภาพ
ญี่ปุ่นเลือกเรื่องตัวนี้เลยนะ
อืม
เหมือนกันเลยฉันใดเหมือนกันวันนี้ถ้าเร็วแล้วคุณภาพมันไม่ได้
ครับ
และเร็วแล้วเนี่ยกลับไปแล้วปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ลูกค้า complain อันนี้ไม่ได้
ครับ
ถามว่าเรื่องนี้ถามเรื่องคุณภาพได้ไหม
อืม
ได้เหมือนกัน
ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
แต่คุณภาพอันนี้ไม่ได้ไปวัดกับคนอื่นนะ
ครับ
เราวัดกับเรื่องของว่าตัวเราเราเคยทำได้ขนาดไหน
ครับ
ถามว่าตัวเราพึงพอใจไหม
ครับ
กับสิ่งที่เราเนี่ยได้ให้บริการเขาแล้วเขามาให้บริการเรา
ครับ
เราก็ถามอยู่แค่นี้
อืม
ด้านเกี่ยวกับสินค้าแน่นอนที่คุณเลือกคุณภาพ
ครับ
คุณเลือกหรือยัง
อืม
แน่นอนสินค้าเนี่ยมันมีหลายชนิดหลายตัว
ครับ
ราคาเป็นตัวหนึ่งที่กดดันใช่ไหมในปัจจุบันนี้
อืม ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้
อืม
พี่แชร์เคยเอารูปมาให้ผมดูอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บอกว่าร้านนี้
อืม
ขายของแพง
ครับอืม
แล้วก็คงโดนด่าเยอะ นะไอ้รูปนี้ที่ให้ผมดูแล้วผมรู้สึกประทับใจนะ
อา ครับ
พี่แชร์ลองเล่าตรงนี้หน่อยสิ
ไปกินข้าวครับไปกินข้าวแกงปักษ์ใต้ชอบก็กินข้าวแกงปักษ์ใต้
อยู่ตรงไหนเผื่อให้ลูกค้าไป
ถ้าเกิดว่าใครไปทางด่วนเขาเรียกว่าอะไรอะด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะพอลงเสร็จปุ๊บก็คือเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็คือทางไปสมุทรสาครน่ะเส้น35เนี่ย
ได้ ครับ ใช่
ท่านเลี้ยวไปท่านไม่ต้องออกเลนนอกนะคือเลนอยู่เลนคู่ขนานเนี่ย
ใช่
ขับไปจะเจอปั๊มเชลอยู่ปั๊มหนึ่งขับไป
ใช่
ประมาณสักกิโลกว่า
ใช่
ปั๊มนี้มีร้านครับข้างซ้ายมือก็จะเป็นเรื่องของตัว
อ่า
ร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ ข้าวแกงปักษ์ใต้เขาแพงจริงครับคือไปตอนแรกไปกินเนี่ยไม่ได้คิดนะอาจารย์
อ่า
แต่คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็คือไปกินแล้วก็ไปกินคนเดียว สั่งสองอย่างเก็บ50 บาทตกใจ <laughs> ทำไมแพงจังอะไรเงี้ย สองอย่าง50 บาทนะ
เออ
เราก็แบบว่า
ข้าวราดแกงนี่แหละ
ข้าวราดแกงข้าวราดแกงแล้วก็คือแบบเราก็รู้สึกไงว่าเฮ้ยมันแพงจริงว่ะ
อืม
พอก่อนออกจากร้านเนี่ยเพิ่งเหลือบไปเห็นป้ายที่เป็นกระดานดำอ่ะเขาเขียนไว้อ่ะเป็นป้ายไว้บอร์ดอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเนี่ยร้านเนี่ยของแพงหน่อยนะแต่คือวัตถุดิบที่ซื้อมาเนี่ยคือเป็นของที่มีคุณภาพทั้งหมดเลย ผมก็ตอนนั้นนะจิตก็แวบกลับไปที่ของที่กินทันทีนะ
อ่า
เฮ้ยจริงนะเขายกไอ้ผักมาให้เรากินนะผักเขาเนี่ยคือไอ้ถั่วฝักยาวพวกแตงกวาอะไรก็ทำของเขาดีมากคือกินแล้วรู้ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเกรดกระจอกอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วคือเราไปกินสตอใช่ไหมสตอมันก็แพงจานสตอโล450ตอนเนี้ย
ครับ ใช่ ใช่
เขาก็มีหมูหวานมีแกงไตปงแกงมาซึ่งแบบว่ากลิ่นพริกแกงอะไรเรารู้เหมือนว่ามันดีไงเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่เคยมาชี้แจงให้เราฟังนะ
ใช่ ใช่
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยร้านข้าวแกงข้างปั๊มทำไมมันแพงจัง
ถูกต้อง
แต่พอมาอ่านปุ๊บเข้าใจละ
นี่ไงนี่คือที่มาที่ไปว่าวันนี้พอไปหลังจากที่เขาชี้แจงทำความเข้าใจ
ครับ
เวลากินของแพงแต่ถ้าเราได้ของดี
แต่จับต้องได้ด้วย
ถูกต้อง
เห็นด้วย
เราก็จะได้ลูกค้ากลุ่มหนึ่งเป็นของเราเลย
ครับ
ถามว่าเมื่อเทปที่แล้วที่เราได้คุยกันไปโดยเฉพาะเรื่องสาย
ฮะ
ก็คือของทาง call center โทรมา
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าช่างเนี่ยโมเมไป
อืม
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าลูกค้าเนี่ยกดดันเรื่องของราคามา
ครับ ครับ
เมื่อกดดันราคามาเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้านขายข้าวแกงเนี่ย
ครับ
ถ้าเขากดดันเรื่องของราคาถามว่าเขาก็จะต้องไปเอาคุณภาพสินค้าหรือของที่ต่ำกว่าเกรด
ครับ
เอามาขาย
อืม
ก็กลายเป็นคุณภาพไม่มี
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเลือกในเรื่องของคุณภาพแล้วเขาเลือกกลุ่มลูกค้าเขาชัดเจนแล้ว เขาก็จะได้กลุ่มลูกค้าเข้าไป
อืม
ชัดเจนเลยว่าแล้วคุณก็จะมีคุณภาพเพราะ ความรู้สึกเนี่ยเหมือนหมกกี้นี่บอกเรื่องโรงเรียน
ครับ
ครูสองคนไอ้ครูคนเดียวผู้ปกครองสองคนบอกคุณภาพไม่เท่ากัน ฉะนั้นคุณสามารถเลือกคนของกลุ่มของคุณได้แล้วคุณก็จะมีคุณภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะไม่มียกตัวอย่างเช่น พี่แชร์คุยกับไปกินข้าวแกงล้างปักษ์ใต้ร้านนี้พี่แชร์บอกว่าโอ้ไปกินแล้วปุ๊บเนี่ยมันใช่เลย
ครับฮะ ครับ
คุณภาพมันใช่ ผมอาจจะไปทานอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าหนึ่งมาตรฐานของผมเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ย
ใช่ ครับ
กินแค่อิ่มผมไม่สนใจหรอกว่ามันเท่าไหร่ผมตั้งมาตรฐานผมก็คือราคาของผม25
ครับ อืม
บาท
ครับ
หรือ30 บาทต่อข้าวแกง
อืมครับ
2อย่างแต่ผมไปกิน50
ครับ
บาทผมรับไม่ได้
อืม ใช่
ผมก็ไม่กินร้านนี้เลยถึงแม้ก็จะเขียนป้ายไว้ก็ตามทีแต่แน่นอน
ใช่ อืม ใช่
พอพี่แชร์ไปเห็นเข้าปั๊บพี่แชร์บอกเออใช่แล้วพี่แชร์ก็ยังแนะนำผมอีก
ครับมาบอกต่อไง
มาบอกต่อ
ลูกค้ามาบอกต่อไอ้เนี่ยทรงพลังมากเลยนะ
ใช่เช่นเดียวกับมาพูดต่อวันนี้แล้วบอกอยู่ที่ไหนตำแหน่งอยู่ตรงไหนยังไงแล้วก็มันยิ่งทรงพลังเพราะว่ามันออกอากาศ
ครับอืม
นะหลายคนก็ลองไปทานดู
ครับ
ว่าแต่ละคนก็ไปทานแล้วอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ก็ได้
อ่าใช่
นะครับหลายๆคนไปทานบอกใช่ก็ได้แต่เขากำหนดคุณภาพของเขาชัดเจนแล้วกำหนดกลุ่มเป้าหมายเขาชัดเจนแล้ว
ครับ
แล้วเขาจะทำงานตรงนี้ต่อไปแล้วอย่างมีคุณภาพอย่างที่เขาเป็น
นี่แหละครับก็คือที่บอกว่าหัวข้อคุณภาพที่จับต้องได้จริงๆแล้วคือยังมีอีกหลายมุมนะครับมุมที่เราพูดไปก็คือหนึ่งก็คืออาจจะเป็นใกล้ๆตัวช่างเลยนะเรื่องเวลานะครับเวลาการตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับหลายคนเนี่ยคือ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ <chuckles> ครับ <chuckles>
นัด10โมงมา10โมงครึ่งนะครับมานัดเที่ยงมาบ่ายโมงอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ ไอ้อย่างนี้พอได้เดี๋ยวมัดนัดแล้วไม่มานี่สินี่เรื่องใหญ่
โอ้อันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็แน่นอนอีกเรื่องนึงก็คือวัตถุดิบ
ใช่
เนี่ยถ้าเกิดเรารู้ที่มาที่ไปด้วยยิ่งดีนะครับแต่แน่นอนครับยังไม่จบเพียงแค่นั้นจะมีอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวไปพบกันที่เบรกหน้าครับ
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร
SatAnswer ครับช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เราค้างกันไว้ครับว่าคุณภาพที่จับต้องได้แน่นอนคืออย่างแรกต้องมานิยามก่อนว่าคุณภาพเนี่ย
ใช่
แปลว่าอะไร
ใช่
ซึ่ง
กลุ่ม
มันต้องเป็นสิ่งที่ต้องคืออะไรเข้าใจได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณภาพคือการที่เราจะต้องมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้องค์กรคือเกิดความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดที่พูดมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ใช่ <laughs> ก็พี่ชัยเคยเขียนไว้เคยบอกไงถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าไอ
ครับ
อะไรที่พูดไปมากกว่าสองไอคือสองหน้ากระดาษหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ย
กระดาษ A4 นะครับทั้งหมดถ้าเกิดว่าท่านเขียนแผนชีวิตท่านไม่
ไม่แผนบริษัทแล้วกัน
มาก กว่า แผนบริษัทนะครับแผนการทำงานของท่านนะครับมากกว่ากระดาษ A4 เนี่ยแสดงว่าคือจริงๆแล้วคือท่านไม่ต้องเขียนเลยดีกว่า
ไม่ต้องเขียนแล้วเพราะว่าไม่มีใครอ่านสองท่านก็ไม่เข้าใจด้วย
แล้วก็ทำไม่ได้ด้วยแค่หนึ่งหน้ากระดาษ
ทำไม่ได้ด้วยใช่
A4 เราลองไปเขียนดูนะ
ใช่
เรื่องนี้ต้องอาจจะต้องคุยต้องรอบสักนิดหนึ่ง
ใช่
หลายคนก็บอกว่าอาจารย์ครับเป้าหมายชีวิตคืออะไรเป้าหมายชีวิตคืออะไรหลายคนถามอาจารย์นะครับ
<chuckles> อืม
คุณลองไปเขียนทั้งหมดดูนะเสร็จแล้วเนี่ยคือคุณลองพับ
ใช่
ครึ่งให้เหลือ A5
เออ
ทำให้ได้แค่นั้นพอครับ <laughs> จะทำทาง A4 คุณทำไม่ได้หรอกครับ
ใช่ คือเรื่องเดียวเนี่ยเรื่องของคุณภาพจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา
อืม
กำหนดกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
กำหนดกลุ่มลูกค้าที่เราจะทำ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะกำหนดได้ชัดเจนแล้วเนี่ยคุณภาพจะเกิดขึ้นเองแต่ถ้าคุณภาพนี่ที่คุณกำหนดขึ้นมาแล้วคุณไม่สามารถจะกำหนดกลุ่มเป้าหมายคุณได้
ครับ ครับ
คุณจะไม่มีคุณภาพเลย
ใช่
เพราะอะไรเพราะสุดท้ายคุณก็จะวิ่งตามไปเรื่อยๆ
ครับ
มันเหมือนที่เราเคยอ่านหนังสือตอนที่เรายังเด็ก
ครับ
เราบอกว่านิทานอึ่งอ่างกับวัว
ครับ
บางครั้งเราจะเอาตัวเราไปเทียบกับตรงนั้น
อืม
แล้วไปสร้างคุณภาพเขาได้เท่านั้นเป็นไปได้ไหม
ครับ ครับ
เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเหมือนกับเราเนี่ยไปดูหนัง
อืม
มาแล้วก็ไปดูหนังสือนิตยสารมาอันหนึ่งแล้วก็ไปเห็นคนเนี่ยนะครับเป็นดาราเขาทำผมสวยมากเลย
ครับ
นะครับแล้วเราจะไปทำผมเหมือนกับดาราคนนั้นเนี่ยนะครับ
เห็นไหมเริ่มแขวะผู้หญิงแล้วนะแม่
ทั้งผู้ชายด้วยแหละครับผมก็เห็นนะทั้งผู้ชายอะไรเนี่ยแล้วทำให้มันเหมือนเขาเนี่ยถามว่า
เออ
มันจะเป็นคุณภาพได้ไงก็ในเมื่อเรากับเขาเนี่ยมันคนละอย่างกัน
คนละ tier <laughs>
คนละ tier เลย มันคนละแบบกันเลย คืออย่างเงี้ยสิ่งอย่างเงี้ยถ้าเราไปตามอย่างนั้นเนี่ยรับรองได้เลยว่าเราจะวิ่งตามเนี่ยไม่ทันตามไม่ได้ด้วย
อืม หาเอกลักษณ์ของตัวเองครับอืม
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นคือคนแต่ละคนเนี่ยมีอัตลักษณ์มีรูปลักษณ์มีรูปแบบในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ฉะนั้นเหมือนกันในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกัน
อืม
เราสามารถจะเลือกกลุ่มลูกค้าเราได้คือเราจะบอกว่าชีวิตนี่เกิดมาเนี่ยเราก็บอกว่าจะให้คนเนี่ยเป็นคนเลือกโดยเป็นลูกค้าเป็นผู้เลือกเราไม่ใช่นะครับ
ครับ อื
อย่างนี้ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราจะหยิ่งหรืออะไรนะ
ม ครับ
ผมพูดอยู่เสมอว่าแมคโดนัลล์เขาเลือกกลุ่มลูกค้าเขาแล้ว
ครับ
สตาร์บัคเขาเลือกกลุ่มลูกค้าเขาแล้วนะ
ใช่
ราคาขนาดนี้
อืม
แก้วละ80 บาทเนี่ยนะครับ
มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนกลุ่มหนึ่งของเขาที่เขาเนี่ยอยากจะลิ้มลองกับแบบนี้แล้วคนคนนี้ก็จะไปทานแล้วเขาก็จะบอกคุณภาพ
ครับ
แต่คนอีกคนหนึ่งไปกินก็บอกว่ามันไม่ได้เลยเช่นเดียวกันวันนี้ก็เราก็มีเรื่องเล่ากันอยู่ก็บอกว่า
อืม
เอาไวน์นะครับขวดละ 200,000กับเอาเชียงชุนนะครับไปให้กับคนคนหนึ่งดื่มเนี่ยนะครับ
อา ครับ เออ
เชื่อไหมว่าบางทีขวดละ200,000เนี่ยบางทีเขาอาจจะคายทิ้งไปเลยก็ได้แล้วบอกว่าเอาเหล้าบูดมาให้กิน
เออ
<laughs> จริงไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราบอกว่าอะไรคือคุณภาพกับลิ้นของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่เขาเรียกรสนิยมครับอาจารย์อา
ใช่ไหมครับ ใช่ ฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราบอกว่ารสนิยมอย่างนี้มันคือความถูกต้องอย่างนี้คุณอย่าไปพูดบอกว่าบางคนบอกว่าใส่เสื้ออย่างนี้แล้วรสนิยมแบบนี้ใช่เลยคนนี้ต้องรสนิยมสูงนี่คือคุณภาพ
อืมอืม อืม
ถามว่าไอ้ตรงนั้นคุณภาพจริงไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดกันหัวข้อเรื่องอะไร
อืม
คุณภาพที่จับต้องได้
ครับ
เมื่อคุณภาพที่จับต้องได้เนี่ยมันจะต้องเห็นชัดเจนว่าคืออะไรคือจับต้องได้จากใคร
อาแต่มันต้องมีเครื่องมือวัดครับคุณผู้ชม
ถูกต้องครับ
ง่ายๆเนี่ยอย่างแรกนะคือไปดูเรื่องเวลาเนี่ยดูจากเวลาเวลาเป็นสากลอยู่แล้วคุณจะบอกว่าเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่พี่เวลาผมเร็วกว่ามาตรฐาน5นาทีเฮ้ยมันไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นเวลาที่มันชัดเจน
ใช่ ไม่ได้ใช่ ใช่เหมือนกับวันก่อนเนี่ยเรื่องภาษาสากลเนี่ย
อา
ไปซื้อของมาจากบริษัทหนึ่งสายปีแล้วอ่ะ <laughs> ที่ก็บอกว่าในคมเลื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังเล่าให้ผู้ชมฟัง
อาโอ้โฮ ไอ้ นั่นนี่ใช้ไม่ได้ครับก็คือ
โอ้โหสุดยอดเลยนะอ้าวเล่าหน่อย
ประมาณสัก8ปีที่แล้วนะครับเราซื้อ LNB จากเจ้าหนึ่งครับมาจากไต้หวัน แล้วก็อยู่ๆเนี่ยก็คือมันมีปัญหาก็คือค่า LO มันเคลื่อน เพื่อนช่างเข้าใจใช่ไหมคือ LO ก็คือ 5150 C band นะของเข้ามาเนี่ยบางทุกตัวนะจะ
เออ
5145 หรือไม่ก็หน้า 5155 เคลื่อนไปประมาณ
อา
5 เมก เรียกเขาเข้ามาครับ engineer มาจากไต้หวันบินตรงมาด่วนเลยตัวเล็กๆป้อมๆ <laughs> แล้วก็มาตรวจสอบของเราสักพักก็สรุปบอกว่าเนี่ย LNB เขาเนี่ย ถูกต้องเที่ยงตรงหมดเลยที่พลาดเนี่ยคือไอ้ดาวเทียมเนี่ยดาวเทียมไทยคมเนี่ยมันไม่ตรง <laughs> ต้องไป calibrate ต้องไปทำให้มันเที่ยงโอ้โหเราฟังปุ๊บ ดาวเทียมมันไม่ตรงเลยนะคือมันไปแถๆไปง่ายๆอย่างนี้ ลงโทษมันครับก็คือด้วยการที่ไม่ต้องซื้อของเขา
ใช่
ก็แค่นั้นเอง
คือเราไม่พูดอะไรมากเพราะว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะครับนั่นก็คือก็เสียเวลาในการพูดกับคนที่พระพุทธเจ้าบอกไง
นะครับ ครับ
ก็บอกว่าบัวถ้าเป็นใกล้น้ำเนี่ยเราพูดไปก็เท่านั้นนี่แสดงว่าพูดไม่ได้แล้วสุดท้ายลงโทษคนกลุ่มนี้ได้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อนะครับ
ถูกต้อง
เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเรื่องเวลานะครับชัดเจน2วัตถุดิบ
ใช่ ใช่
วัตถุดิบเนี่ยคืออย่างที่บอกบางอย่างเราเป็นคนผลิตเราถึงพาพวกเราไปดูที่โรงงานไง
ใช่
เห็นแล้วเห็นกับตาเนี่ยพวกเราก็จะปั่นออกมากลายเป็นความเข้าใจของตัวเอง
ใช่
เราไปอธิบายให้กับเพื่อนช่างหรือว่าผู้ใช้อื่นๆฟังเนี่ยเขาก็จะพอเห็นภาพ
ครับ
อีกเรื่องนึงครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคนที่เป็นผู้ใช้งานจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าสายนี่มันกี่กิกกี่เมตรอะไรเงี้ยหรือว่าเครื่องมันเป็นอะไรแต่เขาต้องการว่ามันใช้ง่ายไม่ง่าย
ใช่
เรื่องนี้มีถ้าเกิดว่าพวกเราเคยอ่านหนังสือสตีฟ จ็อบส์นะ
ครับ
เขาทำยังไงหรือเปล่าเขาเอาไอ้ตัว iPad ที่ก่อนที่จะออกมาเนี่ยไปให้กับเพื่อนๆเขาเพื่อนเขาเนี่ยคือแล้วบอกว่าเนี่ยให้ช่วยไป test หน่อยว่ามันง่ายไม่ง่ายใช้งานดีไม่ดี
อืม ใช่
มีเพื่อนคนหนึ่งโทรศัพท์บอกว่าสตีฟขายได้ระเบิดเถิดเทิงแน่นอน
อืม
บอกว่า รู้ได้ยังไง เขาเนี่ยนั่งอยู่ที่สวนสาธารณะ เอาให้เด็ก6 ขวบคนหนึ่งอ่ะยื่นให้ใช้
อืม
เด็กคนนี้ไม่เคยเห็น iPad มาก่อนนะแต่แป๊บเดียวครับเด็กคนนี้ใช้งานเป็นหมดเลย
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเด็ก6
ถูกต้อง
ขวบใช้งานโดยที่ไม่ต้องใช้คู่มือนะ
เออ
อย่างเงี้ยถือว่าใช้ง่ายเห็นไหมมันก็เริ่มเบลนออกมามันเริ่มปั่นออกมาให้กลายเป็นเรื่องที่มันเข้าใจที่จับต้องได้แล้ว
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้คุณภาพที่จับต้องได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆจากตัวเราจากเครื่องวัดที่มีง่ายๆจะไปกำหนดจากคนอื่นถามคุณไปถามคน100คนบอกว่าคุณภาพคุณเป็นยังไงคน 100คนบอกคุณไม่เหมือนกัน
ครับ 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 อืม
เมื่อบอกไม่เหมือนกันถามว่าแล้วเราจะเอาอะไรที่เป็นคุณภาพ
ครับ
เราก็ต้องเข้าข้างตัวเองก็คือต้องไปคำเอาคนที่บอกว่ามีคุณภาพก็ได้
อืม
เหมือนอย่างดรนิวัฒน์วันนั้นคุยกับผมเขาบอกว่าผมถามเขาว่าไอ้ตัววัดนี่เป็นยังไง
ครับ อืม
โดยเฉพาะเรื่องเรตติ้งเขาบอกว่าถ้าเกรงใจก็ต้องบอกว่าต้อง
ครับ อืม
wait and see
อ่า
ดูก่อนว่ามันยังไง
อ่า
แต่ถ้าไม่เกรงใจเลยก็ต้องบอกว่า
ครับ
<laughs> ต้องปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้เราจับต้องได้เนี่ยกลุ่มลูกค้าที่คุณเลือก
อืม
เหมือนกันเขาบอกว่าอย่างนี้สสเนี่ยเราจะบอกว่าไม่มีคุณภาพใช่ไหม
ครับ
คุณบอกว่าสสที่ ต่างจังหวัด
อืม
จังหวัดหนึ่งบอกไม่มีคุณภาพ <laughs> ผมไม่อยากพูดเดี๋ยวไปหาว่าจังหวัดนี้ไม่มีคุณภาพอีก
ครับ อืม ครับ
สมมุติบอกว่า คนกรุงเทพเนี่ยตัดสินบอกคนคนนี้ไม่มีคุณภาพแต่ถามว่าทำไมคนคนนี้ถึงได้เข้ามาในสภาทุกครั้ง
ครับ อืม
ก็เพราะว่าคนจังหวัดของเขาเนี่ยนะครับก็เห็นแล้วว่าคนคนนี้
อืม
มีคุณภาพ
มีคุณภาพ
ได้ตามมาตรฐานของ จังหวัดเขา
อืม
ถูกต้องไหมครับคือ คนจังหวัดหนึ่งคุณไม่ตัดสินเขาไม่ได้หรอกไม่มีคุณภาพและคนคนนี้หรือสสคนนี้เขาไม่สนใจเลยบอกว่าคนกรุงเทพ
จะชอบเขาไม่ชอบเออ
จะบอกว่าคุณมีคุณภาพหรือไม่
อืม
ก็ในเมื่อเขาเนี่ย คนจังหวัดเขายอมรับเขา
ครับ
ถามว่าคนคนนี้มีคุณภาพไหม
อืม
มีคุณภาพสำหรับคนของจังหวัดเขาแต่ถามว่าแล้วทำให้คนจังหวัดเนี่ยคนสสคนนี้ต่างจังหวัดมาทำให้คนกรุงเทพรักไปเพื่ออะไรก็ในเมื่อคนจังหวัดเขาไม่เลือก
ใช่ ครับ อืม อืม คือนี่แหละก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าบางครั้งนะครับเราอาจจะ ยกตัวอย่างมาหลายๆเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการติดตั้งจาน
ถูกต้อง
แต่สิ่งที่มันสามารถเอามาใช้กันได้คือเราเคยคุยกันในวงสนทนาเนี่ย
ครับ ไม่ใช่วงเล่านะครับ
ไม่ใช่วงเล่าหรือวงเล่าก็ได้ครับวงเล่าเนี่ยเราเก่งที่สุดในบรรดานี่เก่งยังไงอะ
<laughs>
เก่งไงถามจริงเก่งยังไงอะต้องอธิบายให้ฟัง
ครับใช่ ใช่
แน่นอนถ้าเกิดคุยตรงนั้นเนี่ยได้ต่อยกันแน่นอน
ได้ต่อยกันแน่นอน
แต่ถ้าเกิดว่าคุยกันด้วยเหตุและผลนะ
ครับ
คุณสังเกตไหมทำไมสังคมนี่มันมีปัญหาทำไมการแข่งขันมันถึงมีความมันมีบางคนเนี่ยขายสินค้าเดียวกันแต่ว่าบางคนขายดีบางคนขายไม่ดีเพราะว่าอย่างที่บอกไงคำว่าเก่งเรายังไม่รู้เลยว่าเก่งเนี่ยเก่งอะไรเก่งยังไง
ใช่ ใช่ ใช่
คนดีดียังไง
ดียังไง
บางทีดีไปดีมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าง่ายๆคือมันดีสำหรับคุณคนเดียว
ใช่
แต่อาจจะเลวสำหรับคนทั่วๆไปก็เป็นไปได้
เอาอย่างนี้
เออ
ไม่ต้องมากเลยนะ เรารู้จักในก่อนหมื่นไม่เคยรู้จักเขา
อืม
แล้วเขาพูดอย่างโน้นทำอย่างนี้คนนี้ไม่ดีนะ
ครับ
แต่วันใดพอเราได้รู้จักได้พูดคุยได้ความเข้าใจเขาเขาได้พูดในสิ่งบางอย่างทำไมเขาเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
เขาก็จะเกิดเข้าใจกันทันที
ครับ
คนนี้จะกลายเป็นคนดีขึ้นมาแล้ว
อืม
เห็นไหมก่อนรู้จักกับหลังรู้จัก
ใช่
หรือไม่ต้องมาก เราเป็นคนไทย
ครับ
ทีมไทยไปเตะบอล
ครับ
เราเชียร์ทีมไทยจริงป่ะ
ครับ
ทำไมไม่ไปเชียร์ทีมต่างประเทศ
ใช่
ก็เพราะเรารู้สึกเราเป็นเพื่อนเขา
ถึงแม้เรารู้ว่ามันต้องอาจจะแพ้แน่ๆนะแต่ว่าเราก็ต้องเชียร์เออ
ใช่แต่เราก็เชียร์
<chuckles>
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยที่จับต้องได้มันจับต้องจากตัวตนของคนคนนั้นก่อน
อืม ครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องเลือกกลุ่มคนนั้นก่อนที่จะให้จับต้องได้เลยสำหรับเขาเราต้องจูนตัวเรากับเขาให้ได้กัน
ครับ
ฉะนั้นเหมือนกันวันนี้เรื่องของช่างก็เหมือนกันท่านต้องเลือกก่อนว่าวันนี้ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณภาพท่านจะไม่เกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาก็ดี
อืม ครับ อืม
วันนี้พูดเลยนะเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ดูอยู่
ครับ
ท่าน ผู้ใช้ก็ดูอยู่
ครับ
ทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าการที่เขาติดตั้งจานได้ในราคาที่ต่ำมากๆเนี่ย
ครับ
แน่นอนที่สุดเลยเนี่ยคุณจะเอาคุณภาพสินค้าเหมือนอย่างที่ท่านพี่แชร์พูดบอกว่าเอ้ยร้านนี้ทำไมถึงข้าวแกงจานละ50 บาท
ครับ
เขาเขียนป้ายติดไว้เลยว่าขอโทษนะครับ
อืม ครับ
ขอโทษนะคะใช่ไหม
ใช่
ร้านเราอาจจะแพงไปสักนิดหนึ่งแต่สิ่งที่เราเอามาให้ท่านทานเนี่ยคุณภาพล้วนๆเลย
ใช่ ใช่
ผมก็คิดว่าท่านเนี่ยนะครับสามารถจะเลือกลูกค้ากลุ่มนี้ก็ได้ว่าถ้าราคาท่านตั้งไว้ขนาดนี้
ฮะ
ขอโทษนะ เราจำเป็นต้องได้ราคาแค่นี้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าแรงงาน
ใช่
วันนี้แรงงานขั้นต่ำท่านรู้ไหมครับเท่าไหร่แล้วเดือนเมษาจะปรับ
อืม ครับ
300นะครับ
ครับ
ช่างเนี่ยอย่าลืมว่าเขามีวิชาชีพ
ครับ
เขาจำเป็นต้องมีรายได้เขาจำเป็นต้องมีเลี้ยงครอบครัวเขา
อืม ครับ
ด้วยราคาด้วยการเดินทางไปด้วยอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเป็นราคาที่ต่ำเกินไปสิ่งที่ท่านจะได้รับมาก็คือแน่นอนที่สุด
อืม ครับ
ท่านก็จะต้องรับสิ่งที่มัน
อืม
ของแถมไปมากมาย
แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับที่เราอยากจะมาแชร์ให้ท่านฟังนะครับก็คือว่า
อืม
บางทีท่านฟังมาแล้วปุ๊บเนี่ยโอเคเห็นด้วยกับอาจารย์เลยเห็นด้วยกับพี่แชร์เลยนะครับแล้วจะทำยังไงต่อเพราะว่าแต่ละคนมาเนี่ยคือปูมหลังพื้นฐาน
อืม
background ไม่เท่ากัน
ครับ
บางคนก็อาจจะมีพื้นฐานครอบครัวที่แตกต่างกันบางคนอาจจะมีพื้นฐานการศึกษาที่แตกต่างกัน
ใช่ ใช่
ตรงนี้เรามองอย่างนี้ครับมองง่ายๆนะคนเราเกิดมาเนี่ยเกิดมาคนละวัน
ใช่
ถ้ามองดีๆเนี่ยทำไมเขาถึงจีนก็ต้องแบ่งเป็น12ราศีไง
ใช่
มีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเส็งมาไล่กันมาเนี่ยแต่ละราศีก็จะมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นไม่เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
คุณดึงบุคลิกโดดเด่นของคุณมาใช้ให้เป็นแบรนด์ให้ได้
ใช่ ใช่
นี่แหละก็คือจะสามารถกำหนดคุณภาพที่จับต้องได้และเอาสิ่งนี้ไปคุยให้กับลูกค้าคุณฟังว่าทำไมถึงต้องติดจานกับเรา
ใช่ ใช่
นี่
ใช่ท้ายสุดเลยเนี่ยผมมีเรื่องที่จะ
นะฮะ
ฝาก และเป็นแง่คิด
ครับ
คุณภาพที่จับต้องได้ ในเทปนี้
ฮะ
ถ้าในความหมายของผมเป็นส่วนตัว
ครับ
ผมเลือกลูกกลุ่มลูกค้าที่เขาเข้าใจ
อืม
สิ่งที่ผมคิดและสิ่งที่ผมเป็น
ครับ
นั่นแหละเราจะมีคุณภาพ
ครับนั่นแหละครับแล้วก็คือ SatAnswer ครั้งนี้นะครับที่บอกว่าให้แนวคิดจริงๆเลย
อืม
และแน่นอนครับคือจริงๆมีแนวคิดอีกหลายอย่างนะ
ใช่
เราจะมีการเดินทางไปต่างประเทศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จะเป็นที่ไหนเนี่ยบอกไม่ได้อุบไว้ก่อนแล้วก็เราจะมาเอา
ใช่ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรข้อมูลของณตรงนั้นแต่ก็จะมาปั่นออกมาให้กลายเป็นความรู้ความเข้าใจที่อาจจะทำให้เพื่อนช่างเนี่ย
ใช่ ครับ
สามารถเอาไปปรับแง่คิดแล้วก็กับสำหรับการใช้ชีวิตและหรือว่าการทำธุรกิจประจำวันได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ ใช่
วันนี้ SatAnswer หมดเวลาไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ